เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Honda ครับ Civic ปี สองพัน นะครับ Civic โฉมตาโต เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำๆเลยครับ รถสวยมากเจ้าของดูแลไว้เป็นอย่างดี เครื่อง บี ยี่สิบ นะครับคันนี้ บี ยี่สิบ ลงเล่มเรียบร้อยครับขับดีวิ่งฉิวแน่นอน บอดี้เดิมบาง ไม่มีรอยชนครับรูน็อตยังกลม คันหน้าเดิมๆบางๆ ใช้น้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะครับ รถพร้อมใช้เล่มพร้อมโอนได้เลย ภาษีขาดนะครับ ภาษีเพิ่งหมดปี หกเจ็ด ครับ ต่อตอนโอนได้เลยครับ ไม่มีปัญหา ตัวรถสภาพพร้อมวิ่งทางไกลได้เลยครับ สบายๆ สายพานก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ สีภายนอกสวยงามครับ ภายในก็สภาพดีเช่นกันนะครับ พิกัดดูรถอยู่ประชาอุทิศพระประแดง สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย มีอย่างเดียวที่ต้องเปลี่ยนนะครับคันนี้นอกนั้นทำให้หมดเลยครับ อย่างหนึ่งที่ต้องเปลี่ยนก็คือไดสตาร์ทนะครับ อย่างเดียว สนใจก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ รถปี สองพัน เปิดราคามาที่ ห้าหมื่นสองพัน บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ